เปิดคลิปมาบางมืดๆกำลังสิไปในเมืองล้องซานเด้อทุกคนเด้อสบายดีทุกคน
เอาแค่เขาเจ้าได้ใส่เนาะ เกลือสู
พอดี
ชื่อเบอร์ตัวในกลุ่มหาคนแล้วนะ
พอดีแม่อยู่ทางอังกฤษเพิ่นฝากเงินมาให้น้องอู พา ซื้อของกินมาเฮ็ดกินอยู่เฮือนอ่ะเด้อสู้พ่อสดสู้แม่จันพ่อจ้อยกินบ่มีเวลาทุกคนเอ้ยพูดถึงงานอีเวนต์
เฮ็ดตอนสวยพัดบ่มีเวลา
แม่จันท่าน เออตอนสวยเขาบ่มีเวลา ลาอันแม่จันกับอัน แม่จันกับ บ่มีผู้ใดเฝ้าห้านแม่จันก็เลยอยู่ห้าน กับออโต้ส่วนอู้กับตุ้ยกับพ่อจ้อยพ่อสดละสิพากันเข้าไปในเมืองเอาทุกคนเนาะไปกินซีนดาด ไปกินซีนดาดไปกินหมูกระทะ
โอ้คนที่ว่านี่ แม่เพิ่นก็ ช่วยเฮาหลายเทื่อเด้เนาะอูเนาะ
แม่น คน
บอกซื้อได้บ่วะ ไปอยู่ที่เป็นหยังอยู่
โอ้โหเหือนอายนี่คักเนาะ
เออ เหือนยูทูบเบอร์ดังเลยทุกคนกำแพงนี่ป้าโท โมเห็นเลยนะ
ยูทูบเบอร์คานี่ยูทูบเบอร์
นักแสดงดังมงเลยทุกคน
พอดีนะแม่เพิ่นก็ว่านะมีโอกาสสิมายามเฮาอยู่ Oulongxan อยู่เนาะแต่ว่าบ่ฮู้สิ
มาเมื่อใด
สิมามื้อใดแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิมาอยู่ เพิ่นก็เป็นคนไทยแหละเนาะอยู่หนองบัวลำพูว่าโอ้
แม่
บินไก่เป็นบินเนาะบินไก่ลาดเนาะ
จังหวะเขาบ่ฮู้
อยู่อยู่ไทยแต่ว่าเพิ่นไปอยู่อังกฤษ
อังกฤษ
รู้สึกว่าเพิ่นเป็นคนหนองบัวตัวเจ้าเว้า
บอกเขาบ่ได้เว้านะ
สิบ่เว้า
ข้อยก็ลืมหนองบัวหรือชัยภูมิว่ะ
เออรู้สึกว่านะ
สรุปแล้วบ่ทั้งหนองบัวทั้งชัยภูมิบ่แม่นจักบ่อน
ข่อยรู้สึกว่าข่อยได้เคยได้ยินนำเจ้าว่าเราเป็นนั่นเพิ่นเป็นคนอันน่ะหนองบัว หนองบัวลำพู
อยู่ Oulongxan มันก็บ่มีอาหารหยังนะทุกคนแบบ ร้านอาหารนี่ก็ มันนอกจากว่าข้าวเปียกลาบแกง แล้วก็บ่มีอันเด้อน่ะแล้วก็ร้านหมูกระทะก็ร้านร้านนี่แหละสุดๆละใน
บ่อัน
Oulongxan หั้นน่ะที่ไปกินนี่หั้นน่ะ
คันสิว่ามื้อนี้ก็สิไปกินซินดาดเนาะซินดาดนี่ก็โอ้กุ้งก็มีอยู่กอ
เออแม่นกุ้งก็มีแต่ว่า
มีกุ้งมี มีสิ้นหมูมีปลาหมึกก็มีหยังก็มีเบิดกอแต่ว่า
มีครบ
เบิ่งก่อนว่ามีเมนในเมนูสิมีหยังแหน่เราซื้อหยังมาต้อนแม่จันน่ะเพราะว่า แม่จันเอาออโต้แล้วก็เฝ้าร้านพร้อมเพราะว่าปะร้านบ่ได้ช่วงนี้สมบัติหลาย เป็นไม้เป็นหยังมันก็อยู่หน้าร้านก็หลายหั้นน่ะ ก็เลยแบบว่า ข้อยก็คิดอยู่เดะ ซื้อเครื่องมากินอยู่เรือนน่ะบ่ว่าเลยว่า ออกกินนอกก็ว่าคันซื้อเครื่องกินอยู่เรือนก็พอได้กินนำกัน
เออมื้อหน้าก็จั่งค่อยซื้อมากินอีก
เราก็เราก็กินเรื่อยๆอยู่ดอก
เออ เฮาสิเมือเวียงอยู่
อืม
เฮาสิเมือเวียงแล้วค่ะกลับมาแล้วเฮาซื้อมาเฮ็ดกินคักๆอีกเทื่อหนึ่ง
ครับสุดท้ายแม่จันบอกว่ายายสุยายซื้อมาอาหารทะเลน่ะแม่กินแล้วแม่เจ็บหัวเพิ่นว่า
โอ้ปลาหมึกปลาหมึกเขาเบิดแล้วอ่ะ
แม่จัน
ซื้อนั่นเอา ซื้อ
ยัง
ซื้อสันคอหมูมามาเฮ็ดอะนะปิ้งแซ่บๆเฮ็ดน้ำแจ่วอะนะน้ำแจ่ว อิหยังเกาะน้ำแจ่วมะขามคักๆด้วย
โอ้ซื้อแหนมเนืองมาเฮ้อแม่จัน
อืมซื้อแหนมเนืองก็ได้
แม่จันมากินแหนม
ดีกว่า เนาะ นั่นดีกว่า
อันเอาอาหารในเวียงมาฝากคนบ้านนอกก็ต้องเป็นพวกแบบว่าอาหารทะเลบ่ อันแหนมเนืองบ่อันเด้อนี้ไปเนาะแต่ว่าเอาไปต้อนคนในเมืองล่ะผักกูดง่องบ่ ยอดมักบวบบ่
ปูยีนบ่เนาะ
อืม
แบบปูยีนตอนคนในเมือง
มันก็หลายแนวอยู่อาหารทะเลนี่เคยซื้อมาให้แม่จันแล้วแม่จันว่าอย่าสิซื้อมาแพงก็แพงกินก็เจ็บหัวเพิ่นว่า
อืม อาจจะบ่ได้กินของสดบ่ติบ่
ข้อยว่ากินหลายโพดข้อยว่าโดนๆมากิน
ลอง
มันบ่ได้กินตลอดเด้อยู่พี่แล้วโดนๆมากินบัดกินละซื้อมาละพัดกินหลายบัดนี้
ข้อยนี่อยาก
กินหลายแล้วมันมันเอือนข้อยว่า
ข้อยนี่อยากไปเที่ยวทะเลแล้วข้อยอยากไปร้านอาหารแบบ ที่แบบว่าเขาเจ้าเฮ็ดร้านอาหารขายแบบเป็นพวก
สดๆว่ะ
ผัดกุ้งอันใดอันใดที่เป็นร้านอาหารทะเลหั้นนะแล้วก็ซีฟูดหั้นนะแต่ว่าเป็นแบบบุฟเฟต์หลายๆอะข้อยไปเห็นแล้วข้อยก็บ่อยากอะนะ
อืม มีโอ
เห็นหลายแล้วมันกินบ่
มีโอกาสอยากไปอันนี้หยังก่อน
ไปล่องเรือว่ะ
ไปล่องล่องเรือคืออั่นตุกพาแม่ไปหั้นน่ะ
เออ
ไปล่องเรือไป กินซินดาดอยู่หั้นโอ้เป็นตาคักแท้ชมเมืองพร้อม
ไปบ่พ่อจ่อย ไปถ่ายรูปลงเฟซ มีโอกาสเที่ยวแบงคอก บ่ได้เว้ากรุงเทพเลยต้องเว้าแบงคอก
<sighs> จักสิหายามได้จั่งใดเนาะ
อู้เลขออกซื้อเลขลืมลืมลืมซื้อเลขก่อน
เลขอิหยัง
มื้ออื่นสิเป็นเศรษฐี
หมดละเงินน่ะ ไป ไปกินข้าวกันหิวแล้วหิวแล้ว
มื้ออื่นสิเป็นเศรษฐีเด้อทุกคนเด้อ พอดีได้ตัวดีมา มากินซีนดาอยู่ฮานดาโลแฟมิลี่
ที่ว่า หุ้นค่อยลงอีหลีบ่
หรือว่าเสื้อเจ้ายานว่ะ มึงพอจ้อย หิวอันนี้มานำเขาจี้มานำพอสด กับอู้มานำกันสี่คน กินอะไรตัว
ไทยนะบางทีบ่ติดมันเป็นอันโต
เออ
เขาเจ้าฮ้องสด
เอาอันนี้บ่ เอาหน่อยนึงเนาะ
เอาอีกก็ได้ว่าแดงคักแท้
อันนี้ชิ้นงัวดิ
อะไรวะนี่
คามีเจียวเพียเนาะ อันนี้ตับเอาบ่ ตับยักแข็งเลยค่ะพูดได้บ่มัก เอาอันนี้ได้ไหม สั่งตามทะเลมากินได้บ่
ไปอีก
หมดแล้ว
เอาหมูอีกเนาะ
เออ โดยบอกว่า มาเฮ็ดเวียกแล้วจ้อยขึ้นเออจ้อยลง <laughs> เสื้อยานตัวนี้
ไปกินอันนี้ก็คือเก่า จบ
<laughs> ทุกคนมาแม่พอจ้อยนะเอาอันนี้มาเราแต่ห่วงขนาด
โอ้กินแต่ซีนบ่ไหวเนาะบ่มีเข้า
เอา Oulongxan มานำเนาะ
ฮะ
เรียกหมู Oulongxan มานำเนาะ
<laughs> โอ้หรอเขาลืมเจียวนะเขาเนาะ
เออแจวลูกเบามาโอ้
ลืมเอาเจียวเขา Oulongxan มาเว้ย
ตัด
กินกินกับเจียวตัวนี้จะแซ่บสุดๆเลย กินปนกัน อันนี้จะเป็นเจียวซีฟู้ด โดยจะว่าแบบนี้ติดลิขสิทธิ์บ่
บ่มั่นใจ
คือสิติดเนาะ
ก่อ
ขนาดเจ้าห้องมันก็ยังติด
บ่บ่ได้วันนี้ก็บ่ติดก่อ ไปก่อนิดนึง หิวข้าวได้ผู้ใดก็ได้
นี่เห็นบ่ เห็นบ่พ่อจ้อยนะ
กินแบบฝรั่ง
ดูซิมดู
กินแบบฝรั่งกินเลยนะ
ฝรั่งดอย
<laughs>
ฝรั่งดอย
อ่าเป็นแบบฝรั่งดู
นะนี่กักแล้ว
เอา มันเบา กินคือว่าจ้อยมาเลยวันนี้
เด้อ
แซ่บเพราะว่าหิวข้าว
เด้กัน ค่าคอเราสดน้ำนี่ก่อน ฮ้อนอยู่
หลู่สุดได้ในลองสารนี่ก็ได้บ่บ่มีห้านแล้วส่วนหลายมีห้านหนึงแต่ว่าเขาก็บ่ค่อยได้ไปห้านนะ ข้าเจ้าคิดว่าเขาไปเฮ็ดบุฟเฟ่ต์สิเกิดหยังขึ้นเด้
เกิดความจิบหาย
มันห้านมันมีห้านหนึ่งทางน้ำตาลตลาดใหม่อันห้านม่งมันมันห้านเฮ็ดอย่างห้านอะ
แฮปปี้วิวเฮ็ดแบบนี้แหละ เขาเฮ็ดบุฟเฟ่ต์เลย เอากุ้งลงมาสั่นไทยบ้านเอาไปใส่อยู่เด้อ
มันอาจจะไปกินเบียร์แล้วเนาะ
อ่า เอ้ทุกคน น้องอู้ได้โตดีมาทุกคนมื้อนี้นะ ก็เลยซื้อเสี่ยงดวงเบิ่งทุกคน บ่ได้ซื้อแต่ว่าอันอาทิตย์นึงแล้วเนาะ
อาทิตย์หนึ่ง
โอ้เว้าผิด
ลักซื้อตลอดมันบ่นี่ คันว่าถึกไม่ฮ้องโวยวายเลยคันว่าบ่ถึกมิดจีรี
ศูนย์สามเก้า เตรียมเลยดีเด้อ กูนะ เลขตัวนี้แหละที่จะเฮ็ดให้น้องอู้รวยนะทุกคน สี่ร้อยล้านนี่นะ
เออได้ไหม
โอ้ขันสี่ร้อยล้านได้ดิ
ซื้อดินสบายพอใจเนาะ ขี่ซ้ำที่ไปต่อรอง แต่นี่ที่ต่อรองกับบ่กล้าต่อบ่มีเงิน
คันค่อยได้สี่ร้อยล้านค่อยสิให้พอสดสามสิบล้าน น้อยโพด
ให้ค่าต่อราคาว่ะ
น้อยโพดบ่ถึง
สำคัญดีแล้วบ่ได้ลงทุนหยัง
ค่อยใช้พอช่วยจากห้าล้าน จากแม่นว่าบอก
อ่ามาแล้ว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 
เอาเอากาน้ำเหรอ
เอาเลยเอาเลย
เอ๊มาแล้ว
เอาละเด้อเอาละเด้
ตักเอา
อ
พาพ่อจ้อยไปกินอยู่ฮอตพอต
มีออกมาหลายๆเลยไหมพ่อ
ฮอตพอตมาล่าเนาะอยู่เวียงอะเนาะเอาตัวเนาะ มีครบทุกอย่างอะนะ
เออ กระจายกระจายป่ะนี่ กูขอขอจานนะเพื่อนอันนึงไหม เรียกซีนไปห่างๆ
เออแม่ เห็นกุ้งกันนี่ เขาน่ะเขาน่ะเคยไล่ได้กินดิบ
พ่อ เนี่ยพอสดนี่
หม้อกระทะบ้านมาน่ะตั้ง พากันกินกุ้งดิบจู้แจ่วส้มเบิดน่ะชัวหม้อกระทะมาเบิดน่ะ
เนี่ยพอสดก็กิน
เฮ้ยค่อยก็กิน
ว่า หัวอะไรจุก่อย
พ่อ
ต้องใส่อ่ะ
ตอนนั้นเราไปเที่ยวไทยพี่ดังสิพาไปกินกุ้งอันนี้นะยูบ่อมาเลยนะพ่อ
ขอจานไปนึง
เออกุ้งสดมันก็แซ่บอยู่กุ้งสด
โดยจะว่ากันเราไปหาพี่ดังอยู่อันพัทยาพี่ดังสิพาไปนี่วะ
จะต้องเบิ่งโอกาส
เนาะ
ที่ช่วงเขาขึ้นมันก็ได้อยู่
เนาะ แต่ก็ยังเห็นเนาะ ยังเห็นตอนเขาเก็บกุ้งอะเนาะ
แม่น นี่เป็นตาสะอ่อนขนาดเนาะ
เออ ค่อยเคยเบิ่งคลิป แบบเขาเจ้าเก็บกุ้งไปแล้วล่ะ มันยังเหลืออยู่ในก้นก้นบึงอะนะก้นหนองอะนะเขาไปงมเอานั้นได้หลายแห่หลายว่ะ
ว่าน้ำซุปมันคือใสแต่ว่ามื้อนี้
มันเอาหน่อยบ่
มื้อนั้นมากินคือว่าน้ำซุปมันน่ะ
อันนี้พ่ออันนี้เออ พ่อ
ว่าบ่แซ่บน้ำซุปบ่คือมื้อนั้นเว้ย
มื้อนั้นหิวกว่านี้ดิบ่
น้ำซุปบ่เข้มข้นคือมื้อนั้น
กินอยู่ไทยอยู่เนาะกุ้งเลยเนาะ กินทุกมื้อได้บ่ดีพ่อสด
ฮะ
ซีน่านี่กินทุกมื้อได้บ่
น่าบ่ได้
บ่ได้
ข้อยก็บ่ได้คือกัน
<laughs> พ่อได้กินได้บ่พ่อ กินทุกมื้อได้บ่
พอได้อยู่
พ่อ <laughs> เดี๋ยวพ่อช่วยมากินซีน่า
มันมีน้ำซุปน้ำหยังนี่นี่เออกินบ่ได้อยู่ดอกพวกเรา
พ่อสดบ่ได้
บ่อยากกินที่ไหนสดน้ำเนาะ
เออ
ลูกกินทุกมื้อบ่ได้ แล้วโดนกินได้อยู่
เจ้าได้กินทุกมื้อได้บ่
ฮะ
เจ้ากินทุกมื้อได้บ่ ข้าวเปียกนะ
ได้ข้าวเปียกเลย ข้าวเปียกได้กินทุกมื้อก็ได้
เออ ผมมีชีวิตชีวาเนาะ
คิดอย่างบ่กินข้าวเปียกนี่ได้ค่อยได้ ที่สั่งอย่างมือแม่วะ
จัก เป็น โอ้มีอย่างเนี้ยเนาะ
แต่อยู่ตัวออโต้เนาะ มันคิดว่าซื้อมานำเฮา
ไอ้ต้นไม่จันแหละบ่ได้มานำ
มันคิดว่าไม่จันเราไม่อยากมาอยู่แล้ว
เราหาก็ไปเด้เนาะ
เออเราไม่อยากกิน เราอันเราไม่อยากกินอันซีนี่เราอยากกินซุปผัก ออโต้คิดว่าจะได้มานำเฮาดินดาวดาว สุดท้ายบ่ได้มา หมดไปยกนึงแล้วกำลังเข้ายกที่สองว้า มื้อหน้าจะพาพ่อไปกินอาหารอินเดียอยู่แคมป์ของเนี่ย
มักนะค่อยนะ
เอารุ่นสาวสาวพี่ซี่วะ
เราอยากไปกินอันตัวที่มันเป็นแป้งค่ะนะ
ว่าสาวเนาะ
จะกินตะวันเช้าๆนะ จะกินปาริปุรีนะ
เฮ็ดได้มัน
เอามือเตาะเตาะแล้วอันเอาน้ำเสิร์ฟทางในเห็นปะ
โอ้
บอกกับอยากกินตัวที่มันเป็นแผ่นแป้งให้แบบพอ
เออ ตะกี้สมัย ปลดปล่อยใหม่อินเดียมาเห็นโรตีขายอยู่สวรรค์เนาะ ไปนั่งเฝ้ามันเบิดคืนเบิ่งมันบ่เคยเห็น ตีนมือมันเหลื่อมดำเหลื่อมคักแท้ๆเลย เห็นแต่แกนตามัน
โอ้สุดยอดเลยตัว น่ากินสด
ทุกคนตื่นเช้ามาอีกมื้อนึงเนาะหลังจากที่ไปกินหมูกระทะมา อยากให้แม่อุ้มออกไปได้นี่นะ นี่ นี่ผู้ใดเอิญ นี่ผู้ใดเอิญลูก นี่ผู้ใดเอิญ เอามือเอามือเอามือขึ้นทุกคนอยากให้แม่อุ้มไปมา มาเออไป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 พาไปไปไปเออไป ไปเนาะ ไปเนาะ ไปเนาะ
น้องออโต้ เอ้ย
อืม
เมื่อคืนนี้ลมแห้งขนาดทุกคน ลมแห้งแห้ง จน ลมฟ้าลมแท้ฟ้าลมว่าแล้วก็ ฝนก็ตกทุกคนรู้ไหมพวกบรรยากาศบ้านน้องอู้ฝนเวลา เวลาฝนตกมาละ มันก็สิมีหมอกแบบนี้แหละ <laughs> โอ้สวยมาก โอ้นะ
อันนี้ จะให้ใจพ่อจ่อยพ่อจ่อยสิมาแปลงให้ทุกคน น้องอูจะขึ้นมาเบิ่งตูบก่อน บ่ได้ขึ้นมา โดนแล้วพูดอ่ะ อู้ฟ้าลมเมื่อคืนนี้ มุนอายะ งามบ่ทุกคน น้องอู้มักบรรยากาศอยู่หลังบ้านแบบเนี้ยทุกคน เดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งฮ้านเนาะ พอดี แม่อยู่ทางอังกฤษเพิ่นฝากเงินมาให้น้องอู้พา ซื้อของโยของกินมาให้พ่อจ่อยแม่พ่อสด แม่จันกินหั่นน่ะ แต่ว่าอู้วันมื้อใดก็บ่มีเวลาเพราะว่าอยู่บ่ครบหน้าจากเทื่อแม่จันก็บ่อยู่สินะ แล้วก็เลยเมื่อคืนนี้พอดีพากันว่า พากันอยากกินหมูกระทะเนี่ยก็เลยพากันไปกินหมูกระทะแต่แม่จันท่านบ่อยากแม่จันก็เลยบ่ไปเนาะทุกคนเนาะ โอ้สวยสุดๆเลย วิวหลังบ้านทุกคน เบิ่งไหม งามบ่ทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวนี้หมอกมันเริ่มขึ้นเต็มภูแล้วมันก็เลยแบบ มัวๆแบบนี้ไปแล้วทุกคน <laughs> ไป บรรยากาศเทิงเฮือนก็แบบนี้ทุกคนรู้ไหม สิได้ขึ้นมาเมียนก่อน จะได้ขึ้นมาเมียนก่อนเพราะว่า มันหกเกิน ฟ้าลมเลยเพราะว่าเวลาช่วงนี้มันพายุเข้าเวลาพายุเข้าละ เราจะเฮ็ดของอยู่ของกินอยู่นี่บ่ได้นะฟ้าลมหน่อยนึงละ จะเฮ็ดบ่ได้ละทุกคน ช่วงนี้น้องอู้กับคาวิอยากแด นี่อันนี้ก็จะเป็นคางงัวของเพิ่นนะอยู่ข้างเฮือนน้องอู้ นี่ สวยมากลมหักทับหมดเลย เดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่ง ฮานอ่า แม่จันก่อน เอ้ย ฮานอูกับต้อย <laughs> อันนี้มะม่วงนะทุกคนเนาะ ไปเบิ่งว่า ฮอดใส่แล้ว แต่ว่า เฮ็ดไปเฮ็ดมาละสร้างซอกก็ยาก แต่ว่าค่าตัดหลังคานะ ก็ราคาค่อนข้างที่จะว่าสูงอยู่ เราก็เลยพากันว่า สิคอยเฮ็ดเองว่าซั่น รอท่าเบิ่งนำกันนะทุกคนเด้อ
เบิ่งเมื่อคืนนี้สังกะสีอันนี้ก็มุนออกมาเลย อันนี้เป็นสังกะสีเก่าที่พากันเอาไว้เฮ็ดเฮือนครัวบ้านฮ้านแล้วเฮือนครัวก็ต้องเฮ็ดประมาณแถวๆนี้แหละเพราะว่าอันนี้ประตูฮ้านทางหลังออกมาดิ อันนี้จะเป็นประตูฮ้านทางหลังออกมานี่เนาะทุกคนเนาะ โอ้เขาจี้แต่เช้าเนี่ย โอ้ยออโต้
นี่ตื่นเช้าเถอะว่าโจ
โอ้มันตื่นแต่โดนพูเช้ากว่านี้อีก สวยแล้วอันนี้ โอ้มื้อนั้นอันดินบล็อกอันเอามาหั่น อีพ่อก่อหมดแล้วเนาะ
ฮะ
ว่าดินบล็อกเอามามื้อนั้นก่อหมดแล้วเนาะ
โอ้หากอดีก็
เออ ก็เทคานนี่แล้วก็ อันนี้เป็นไม้ต้อยตีเมื่อวานนี้เพื่อจะเฮ็ดอัน เฮ็ดหลังคา นี่
เออตูก็ตูในใน
โอ้งามขนาดบรรยากาศทางล่างนี่ งามขนาด นี่ อันนี้เป็นห้องนอนอูกับโต้ย แล้วย่างออกมานี่ก็จะเป็นย่างออกไปหลังบ้านสินะ อันนี้ก็จะเป็นแบบซีไว้บอนขายเครื่อง คันเฮ็ด คันเฮ็ดหลังคาแล้วนี่คือแบบว่า โล่งเลยนะก่อก็ง่ายแล้ววันนี้มีแต่ก่อโบก โต้ ออโจ้
เออก็เป็นในใน ในหลายดิมันในไอ้ปูเอ้ยดิ เนื้อโอ้ดิ เฮ้ย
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 เฮ้ย ป้าแม่งามขนาดวิวหลังบ้านนี่ ฮะ
เออตูก็ว่าตูในใน
อีแม่เบิ่งอัน เบิ่งอันเฮือนครัวอีแม่หั่นนะ เฮ็ดเฮือนครัวอยู่ล่างนี้แล้วซื้อตู้เกี๊ยวมาไว้ใส่กระถ้วย
นะไอ้ตัวอีกแล้ว
<laughs> เอ้าบ่มีพ่อแต่งกินจะไม่ได้เด้อ
ตัวอีกแล้วอีแม่น่ะเห็นไหม ตัวอีกแล้วเนี่ย
เฮ็ดแต่เฮือนครัวนะ งามไปเนาะนั่งอยู่นี่เบิ่งวิวนี่ คันอยู่สูงแล้วมันเวลาเบิ่งวิวนี่มันอันเดียวก็งาม
อีกแล้วตัวอีกแล้วที่สไฟใจเนาะ
อืม
เลือดให้
<laughs> ออโต้ขี้มูกเหนียวเนาะเออเมื่อวานเนี่ยว่าขี้มูกเหนียวเขาก็ดีเลย
เลือดให้มันออก
แล้ว
แดดจามแล้วมันเป็น
นั่นแหละเลือดเสริมเลือดให้
อันนี้ก็ยังที่เฮ็ดแล้วเนี่ยก็ได้เทพื้นปรับดินเทพื้นหมดนี่เนาะ ใกล้ละใกล้ละ มาซ้ำนี้ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ววันนี้พอ
คิดไล่ค่าให้งานก็
หลายอยู่เด้
ชาวล้านเลยค่าให้งาน
กาย กาย ตั้งแต่เฮ็ดอันโค้งพุ่นก็บอกยาก
ล้าน เป็นเงินแสนปลายเองคง
ๆอืม
กำลังหามัน
เดี๋ยวนี้แม่แจ้งป่ายอะไรกัน
เออเขาถาม โอ้ยพอเจ้าก็ได้มันเปลืองเงิน
คันฮู้เฮ็ดก็ค่อยเฮ็ดเอาเนาะ
ค่าวัสดุสี่สิบล้านจ้างเขาบนเจ้าล้านขายงาน
ดีสาวค่ะ
แพงกว่าวัสดุ
ดีสาวมันค่อยบ่หมดสามสิบปลายล้าน
ไก่ขาวกัน ไก่พันเลย
ป้าแม่ คันขายเครื่องนี่คันว่าเครื่องจนเต็มห้านนี่ ห้านนี่ซ้ำกับห้านอันเสี่ยวเฮาอัน ผู้ซื้อเดือนพุ่นใดผู้ซื้อใหม่พุ่นใดอีเมหั่นใด โอ้เมื่อยเนาะเมื่อยนำเพลงนี้เพลงนี้สิติดลิขสิทธิ์คอยแท้
เอาโซ่
ๆโอ้สิหลับ
<laughs>
พูนน่ะ
น้อยแต่ว่าลมฮั่น
อืม
หลับ
ลมมันหลาย
ก็
ลมเขาช่วยเอานะเปิ้เปิ้รับเอาอีกเอาเปิ้เปิ้อยู่
เอ้า
<laughs>
มันที่นอนห้านมันเป็นตู้มัน เฮานอนห้านเนาะเออเออมันลมเดียวเลย
อืม
จังน้อยนิ่งไปนิ่งมาละเอ้า
หลับ
หลับ
เออมันหลับเองก็
ง่ายนะ
ไอ้ซี่ก็ขำสิหลับ
ก็ง่ายเนาะ
คอยซึ่งเขาก็บ่ปาก
เออแม่น
ตอนที่อันอยากนอนทีแรกท่านร้องเพลง
เออ
อือตนเอง
นะ
อยากนอนสิเออเออเออคันสินอนแท้ๆหั่นละมิด แล้วลึงไปลึงไปแล้วก็หลับปะเลย
นะ
เอาใส่มือนะพ่อ
เนี่ย <laughs>
เป็นเป็นเด็กน้อยขี้มูกออกอะนะเป็นเด็กน้อยขี้มูกออกกล้าอยู่นี่แล้วก็เลียเลยแลบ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 
เออออโต้เรียกกินขี้มูกตัวเองมื้อเช้านี้แป๊บแป๊บแป๊บ ฟ้าวเสร็จปะนะ
เค็ม
เลียเลีย
เค็มอ่อน
มาแลบมาแลบมาแลบอยู่
สภาพหลังจากตื่นนอนมา เอาเนาะทุกคนเนาะ อยู่ Oulongxan มันกะอาหารมันก็บ่ค่อยมีอย่างทุกคนนอกจากเป็นปูเป็นปลาอาหารทะเลมันก็จะบ่ค่อยสดปานใดหั้นนะทุกคนกะอู้ก็คิดว่าถ้ามีโอกาสเนาะได้เมื่อเวียงจันทน์ก็จะค่อยสิซื้อมาให้อ่า แม่จันพ่อจ่อยพ่อสดกินอีกเนาะทุกคนเนาะแต่ว่ามื้อวันจันทร์นี้มื้อนี้วันเสาร์เนาะมื้ออื่นวันอาทิตย์มื้อฮื้อวันจันทร์วันจันทร์นี้น้องอู้จะเดินทางไปเวียงจันทน์ทุกคนเดินทางไปเวียงจันทน์ไป ตอนนั้นเนาะตอนน้องอู้อยู่เวียงน้องอู้เคยไปอยู่นำอ่าเสี่ยวของพ่อเนาะทุกคนเนาะ เสี่ยวของพ่อทีนี้เคยอยู่นำเพิ่นสามปีพู้นนะจากนั้นแล้ว แม่ของ แม่ของแม่ผู้ที่น้องอู้เคยอยู่นะเพิ่นเสียชีวิตทุกคนน้องอู้ก็เลยสิขึ้นไปร่วมพิธีงานศพเนาะทุกคนเนาะก็เลยว่าสิไปเฮ็ดเวียกช่วยเพิ่นแด่แล้วก็ไปให้เพิ่นเห็นหน้าเห็นตาแด่แบบว่า เพิ่นน่าจะส่งสการวันพุธเนาะส่งสการวันพุธน้องอู้ก็น่าจะไปวันจันทร์เพราะว่าสิไปเฮ็ดเวียกไปอันเดอร์ช่วยเพิ่นได้เนาะทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวทุกคนเด้อสำหรับวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนขอบใจแม่อยู่ทางอังกฤษเด้อที่แบบว่าช่วยเหลือน้องอู้กับตุ้ยมาโดยตลอดเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเด้อสำหรับวิดีโอหน้าทุกคนไปก่อนบ๊ายบายออโต้ไปตลาดกับแม่จันหมูเด้อทุกคนเด้อน้องอู้เฮ็ดของกินอยู่เฮือนเนาะ